ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกปี 2022 การจัดอันดับประเทศที่ร่ำรวยที่สุดนี้ใช้ตัวบ่งชี้เศรษฐกิจสากล ที่เรียกว่าความเท่าเทียมกันของกำลังซื้อ หรือ PPP ความเท่าเทียมกันของ GDP และกำลังซื้อ นี่คือรายชื่อประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก 10 อันดับแรกในปี 2022 อันดับที่ 10 ได้แก่ประเทศนอร์เวย์ GDP ของนอร์เวย์ PPP ต่อหัวอยู่ที่ 63,287 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,100,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของนอร์เวย์มีประมาณ 5,300,000 คน นอร์เวย์เป็นประเทศเล็กๆที่มีจำนวนประชากรเพียง 5,300,000 คน นอร์เวย์เป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เนื่องจากเศรษฐกิจเป็นแบบผสมผสาน นอร์เวย์ไม่ใช่รัฐสังคมนิยม แต่ก็ยังคงให้ระบบประกันสังคมและโครงสร้างสวัสดิการที่ครอบคลุม นอร์เวย์ได้ดำเนินนโยบายที่แจกจ่ายความมั่งคั่งให้กับประชากรของตนเอง นอร์เวย์ยังมีกองทุน SWF ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งได้รับทุนจากรายได้จากการส่งออกน้ำมันและก๊าซ นอกเหนือจากน้ำมันและก๊าซแล้ว นอร์เวย์ยังเป็นประเทศผู้ส่งออกปลารายใหญ่เป็นอันดับ 2 อีกด้วย สามารถเข้าถึงทรัพยากรแร่ธรรมชาติอื่นๆภายในประเทศได้ อันดับที่ 9 ได้แก่ สหรัฐอเมริกา GDP ของสหรัฐอเมริกา PPP ต่อหัวอยู่ที่ 63,413 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,179,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรสหรัฐอเมริกามีประมาณ 329 ล้านคน สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจระดับแนวหน้าของโลก มี GDP สูงที่สุดในโลก สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุดด้วย เศรษฐกิจสหรัฐเป็นตลาดเสรีที่ส่งเสริมผู้ประกอบการอย่างมาก สหรัฐอเมริกาไม่เพียงแต่ครอง GDP ทั้งหมดของโลกเท่านั้น แต่ยังคิดเป็น 30% ของความมั่งคั่งทั้งหมดของโลกอีกด้วย แม้ว่าจะมีสัดส่วนประชากรเพียง 4.2% ของประชากรโลกทั้งหมดก็ตาม เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเปิดกว้างและเอื้อต่อการลงทุนทางธุรกิจ และการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินสำรองของโลก ซึ่งทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะมีหนี้ต่างประเทศจำนวนมาก นอกจากนี้ยังเป็นมหาอำนาจทางภูมิศาสตร์ รัฐศาสตร์ที่สำคัญของโลกอีกด้วย เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลก และเป็นที่รู้จักในด้านนวัตกรรมในหลายอุตสาหกรรม อันดับที่ 8 ได้แก่ ซานมารีโน GDP ของซานมารีโน PPP ต่อหัวอยู่ที่ 63,420 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,180,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของซานมารีโนมีอยู่ประมาณ 33,000 คน ซานมาริโนเป็นประเทศในยุโรปตอนใต้ ซานมาริโนเป็นหนึ่งในประเทศที่เล็กที่สุดในยุโรป มีพื้นที่ประมาณ 61 ตารางกิโลเมตร ซานมาริโนได้มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจของซานมาริโนเป็นเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีที่พัฒนาแล้ว ซึ่งมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การท่องเที่ยว การธนาคาร และการผลิตเซรามิก เสื้อผ้า เฟอร์นิเจอร์ สีสุรา กระเบื้อง และไวน์ เมื่อรวมกันแล้ว ภาคการผลิตและการเงินมีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของ GDP ของประเทศ เศรษฐกิจของซานมาริโนยังได้รับประโยชน์จากการลงทุนจากต่างประเทศ เนื่องจากมีอัตราภาษีนิติบุคคลที่ต่ำมาก ซานมาริโนเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว มีมาตรฐานการครองชีพสูง และ GDP ต่อหัวเทียบได้กับประเทศในสหภาพยุโรปหรือ EU ส่วนใหญ่ ซานมาริโนไม่ใช่ประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรป แต่มีข้อตกลงพิเศษในการใช้เงินยูโรเป็นสกุลเงินหลัก มีการกระจายรายได้สูง สะท้อนให้เห็นในมาตรฐานการครองชีพของประชากร ซานมาริโนเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีรถยนต์มากกว่าคน อันดับที่ 7 ได้แก่ บรูไนดารุสซาลาม GDP ของบรูไน PPP ต่อหัวอยู่ที่ 65,588 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,250,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของบรูไนมีทั้งหมด 430,000 คน บรูไนเป็นประเทศอิสลามที่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หลังจากได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักร GDP ของประเทศบรูไนก็เพิ่มขึ้นประมาณ 56% ระหว่างปี 1999 ถึง 2008 บรูไนเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ มากกว่า 90% ของ GDP มาจากการผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างมากต่อ GDP ของประเทศบรูไน บรูไนเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ในเอเชีย และภูมิภาคแปซิฟิก และมีน้ำมันสำรองที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 รัฐบาลบรูไนให้การศึกษาฟรีแก่พลเมืองในประเทศทุกคน โดยประชากรของบรูไนมีระดับการเรียนรู้หนังสือมากถึง 97.2% บรูไนยังอยู่ในอันดับที่ 47 ของโลกในรายงานดัชนีการพัฒนามนุษย์ประจำปี 2020 อีกด้วย อันดับที่ 6 ได้แก่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE GDP ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ PPP ต่อหัวอยู่ที่ 66,746 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,290,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรมีประมาณ 9,890,000 คน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ตั้งอยู่ที่ปลายด้านตะวันออกของคาบสมุทรอาหรับ เศรษฐกิจของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ใหญ่เป็นอันดับ 5 ในตะวันออกกลาง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสำรองมากมาย แต่อย่างไรก็ดีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้พยายามกระจายรายได้ไปในภาคส่วนอื่น เพื่อไม่ให้พึ่งพาน้ำมันมากจนเกินไป การลงทุนขนาดใหญ่ในโครงสร้างพื้นฐานได้กระตุ้นการท่องเที่ยวทั่วประเทศในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เพิ่ม GDP เป็น 3 เท่ามากกว่า 3 ครั้งในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา เงินส่วนใหญ่มาจากการผลิตสินค้าและการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเลียม ปิโตรเคมี อลูมิเนียม และซีเมนต์ การเติบโตอย่างรวดเร็วของการก่อสร้างฐานการผลิตที่ขยายตัวและภาคบริการที่เฟื่องฟูกำลังช่วยให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สามารถกระจายเศรษฐกิจได้ทั่วประเทศ ปัจจุบันมีโครงการก่อสร้างที่ใช้เงินอยู่มูลค่า 350,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 12 ล้านล้านบาท อันดับที่ 5 ได้แก่สวิตเซอร์แลนด์ GDP ของสวิตเซอร์แลนด์ PPP ต่อหัวอยู่ที่ 71,760 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,463,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของสวิตเซอร์แลนด์มีประมาณ 8,600,000 คน สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดอันดับ 5 ของโลก สวิตเซอร์แลนด์ตั้งอยู่ในยุโรป แต่ไม่ได้เป็นสหภาพยุโรปหรือยูโรโซน เมืองใหญ่บางแห่งในสวิตเซอร์แลนด์ เช่น ซูริก เจนีวา และบาเซล ติดอันดับหนึ่งในเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลก สวิตเซอร์แลนด์มีชื่อเสียงในด้านความสามารถทางด้านการธนาคาร ธนาคารที่ใหญ่ที่สุด 2 ใน 3 แห่งของโลกได้แก่ UBS และ Credit Suisse เป็นหนึ่งในผู้นำระดับโลกด้านการบริการทางการเงิน ประมาณ 10% ถึง 12% ของ GDP ทั้งหมดมาจากภาคการธนาคารเพียงอย่างเดียว หลายๆ คนอาจไม่ทราบว่าสวิตเซอร์แลนด์มีแรงงานที่มีการจัดการและมีทักษะสูง สินค้าส่งออกส่วนใหญ่เป็นสินค้าไฮเทค ซึ่งรวมถึงนาฬิกา เครื่องใช้และเครื่องมือทางการแพทย์ที่สมบูรณ์แบบ เช่น วัคซีนและเครื่องมือทางการแพทย์อื่นๆ นอกจากนี้ยังมีฐานอุตสาหกรรมที่ทรงพลังอีกด้วย บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่มีเช่น Nestlé Novartis และ Lafarge Holcim ล้วนตั้งอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์มีเศรษฐกิจที่มั่นคงและมั่นคง ดัชนีนวัตกรรมระดับโลกจัดอันดับให้สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีนวัตกรรมมากที่สุดในโลก สวิตเซอร์แลนด์มีภาคบริการที่แข็งแกร่ง เช่นการธนาคาร การท่องเที่ยว การประกันภัย สวิตเซอร์แลนด์ยังมีภาคการผลิตที่พัฒนาแล้ว ซึ่งผลิตและส่งออกเคมีภัณฑ์ ยา เครื่องวัด และอุปกรณ์ดนตรี อันดับที่ 4 ได้แก่กาตาร์ GDP ของกาตาร์ PPP ต่อหัวอยู่ที่ 89,935 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,85,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของกาตาร์มีประมาณ 2,800,000 คน จากศูนย์ Ground Zero เมื่อประมาณ 50 ปีก่อน กาตาร์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดอันดับ 4 ของโลก หลังจากการปกครองของอังกฤษ ประเทศได้รับเอกราชในปี 1971 กาตาร์เป็นประเทศที่มีการพัฒนามนุษย์สูงที่สุดในโลกอาหรับ ความร่ำรวยของกาตาร์เพิ่มขึ้นในอัตราที่เร็วมากหลังจากมีการค้นพบก๊าซน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในประเทศ กาตาร์มีก๊าซธรรมชาติสำรองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก และเป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ซึ่งทำรายได้มากกว่า 70% ของรายได้ทั้งหมดของรัฐบาลกลาง มีก๊าซธรรมชาติสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชาวกาตาร์มีมาตรฐานการครองชีพที่สูงมาก ไม่มีภาษีเงินได้และอัตราการว่างงานที่ต่ำมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารัฐกาตาร์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีอำนาจที่สุดในโลกอาหรับ ผู้นำกาตาร์ใช้รายได้จากการส่งออกน้ำมันเพื่อสร้างมาตรฐานการปกครอง การครองชีพที่สูงสำหรับพลเมืองในประเทศ รัฐบาลสามารถจ่ายเงินให้กับพลเมืองกาตาร์โดยที่พลเมืองไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ กาตาร์ยังเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่มีอัตราการเสียภาษีที่ต่ำที่สุดในโลกอีกด้วย อันดับที่ 3 ได้แก่ไอร์แลนด์ GDP ของไอร์แลนด์ PPP ต่อหัวอยู่ที่ 95,237 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,268,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของไอร์แลนด์มีประมาณ 4,900,000 คน ไอร์แลนด์เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในยุโรป เศรษฐกิจของสหรัฐไอร์แลนด์เป็นเศรษฐกิจที่พัฒนาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง โดยมุ่งเน้นที่บริการไฮเทค วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต บริการทางการเงิน และธุรกิจการเกษตร ไอร์แลนด์เป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิด ไอร์แลนด์ได้รับเลือกให้เป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงหรือ FDI 6 ครั้งติดต่อกัน บริษัทข้ามชาติต่างชาติเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไอร์แลนด์ เนื่องจากนโยบายของรัฐบาลนั่นเอง ประเทศได้ลดภาษีนิติบุคคลจาก 32% เป็น 12.5% ซึ่งเป็นนโยบายที่ดึงดูดบริษัทต่างๆ เช่น Amazon Apple และบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่อื่นๆ ในปี 2015 ฟอร่า ได้รายงานว่าบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศจ่ายภาษีนิติบุคคลให้ไอร์แลนด์ประมาณ 80% ของ GDP อันดับที่ 2 ได้แก่สิงคโปร์ GDP ของสิงคโปร์ PPP ต่อหัวอยู่ที่ 98,483 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,378,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของสิงคโปร์มีประมาณ 5,600,000 คน สิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติใดๆเลย แต่ยังสามารถพัฒนาปรับปรุงเศรษฐกิจเพื่อให้เป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้ สิงคโปร์เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และได้รับคะแนนระดับ Triple A จากหน่วยงานจัดอันดับประเทศที่มีความสำคัญทั้งหมด สิงคโปร์ยังเป็นหนึ่งในสี่เสือเอเชียร่วมกับไต้หวัน ฮ่องกง และเกาหลีใต้ อันเนื่องมาจากการค้าและการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจตลาดที่พัฒนาแล้วทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ การค้าเสรีและความสนใจของบริษัทต่างๆทั่วโลก สิงคโปร์เป็นประเทศที่ร่ำรวยและเป็นแหล่งรวมเศรษฐีเงินล้านที่สูงที่สุดในโลกในปี 2011 นอกเหนือจากชื่อเสียงที่เป็นมิตรต่อธุรกิจของบริษัทเอกชนและธุรกิจมหาชนระดับโลกแล้ว รัฐวิสาหกิจระดับประเทศหลายแห่งยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของสิงคโปร์ กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติเทมาเซกโฮลดิ้ง ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งของประเทศ เช่น สิงคโปร์แอร์ไลน์ ซิงเทล ST Engineering และ MediaCorp สำหรับการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI เศรษฐกิจสิงคโปร์ถือเป็นแหล่งเงินทุนจากการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศรายใหญ่ที่สุดในโลกด้วย อันดับที่ 1 ได้แก่ ลักเซมเบิร์ก GDP ของลักเซมเบิร์ก PPP ต่อหัวอยู่ที่ 118,503 ดอลลาร์ หรือประมาณ 4,65,000 บาทต่อคนต่อปี ประชากรของลักเซมเบิร์กมีประมาณ 632,000 คน แม้ว่าลักเซมเบิร์กจะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ลักเซมเบิร์กเป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจที่สำคัญในยูโรโซน ลักเซมเบิร์กเคยเป็นรัฐอุตสาหกรรมการผลิตเหล็กในปี 1960 นับแต่นั้นมาเศรษฐกิจในประเทศมีความเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก โดยมีภาคการธนาคารเป็นรายได้หลักของ GDP ลักเซมเบิร์กมักมองว่าเป็นประเทศที่ใช้หลบหลีกภาษีอีกด้วย ลักเซมเบิร์กยังเป็นแหล่งที่ตั้งสำนักงานใหญ่ระดับภูมิภาคของธุรกิจข้ามชาติสำคัญ เช่น Skype และ Amazon เป็นศูนย์กลางการลงทุนที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากสหรัฐอเมริกา ภาคอุตสาหกรรมของบริษัทแม้จะมีความหลากหลาย แต่เน้นไปที่การผลิตเหล็กและเหล็กกล้าเป็นส่วนใหญ่ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ และอุตสาหกรรมเคมีกำลังเติบโตสูง ลักเซมเบิร์กมีเศรษฐกิจที่มั่นคง อัตราเงินเฟ้อต่ำ และอัตราการว่างงานที่ต่ำ ในปี 2010 ยูโรสแตทรายงานว่า ภาคการเกษตรมีพนักงานประมาณ 2.1% ของประชากรในประเทศ มีการกล่าวอ้างอย่างกว้างขวางว่า ลักเซมเบิร์กเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เนื่องจากรายได้จากภาษีของประเทศ เปอร์เซ็นต์ของรายได้ภาษีของลักเซมเบิร์กมาจากคนที่ทำงานในลักเซมเบิร์ก แต่อาศัยอยู่ในประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปนั่นเอง
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that.